การสื่อสารเพื่อความปลอดภัย การสื่อสารเพื่อความปลอดภัยนะครับ คือกระบวนการส่ง หรือถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร ด้านความปลอดภัยโดยผ่านช่องทางหรือสื่อต่างๆครับ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อแจ้งแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดให้เกิดการกระทำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยซึ่งกันและกัน ซึ่งมีความสำคัญทั้งด้านทรัพย์สิน ชีวิต และสังคม โดยใช้สื่อเพื่อจูงใจ และมีองค์ประกอบดังนี้ คือ ผู้ส่งสาร สาร สื่อ ผู้รับสาร ซึ่งจะแยกประเภทของการสื่อสารได้ 2 ประเภทครับ 1 คือจำแนกโดยทิศทาง จะมีการสื่อสารแบบทางเดียวและสองทาง การสื่อสารแบบทางเดียว จะไม่มีการโต้ตอบใดๆ แต่การสื่อสารสองทางจะมีการโต้ตอบซึ่งกันและกันได้ 2 นะครับ จำแนกโดยภาษา จะมีโดยใช้ภาษากับไม่ใช้ภาษา การใช้ภาษาอาจจะพูดหรือเขียนก็ได้ แต่ไม่ใช้ภาษาจะใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์ประกอบ ซึ่งมีหลักการคือ ผู้ส่งสารจะต้องรู้จักใช้ภาษาเชื่อถือได้ สารนั้นจะต้องมุ่งเน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านความปลอดภัย เหมาะสมกับผู้รับ อาจมีอุปสรรคในด้านการสื่อสาร เช่น ทางผู้รับสาร สื่อที่ใช้ สิ่งแวดล้อม เครื่องมือในการสื่อสารก็อาจมีจำพวก เอกสาร เตือนด้านความปลอดภัย สีและเครื่องหมายที่ใช้นะครับ จะใช้เพื่อแสดงการเตือนให้ทราบถึงอันตราย บอกตำแหน่ง อุปกรณ์การป้องกันอันตราย สื่อเหล่านี้จะนำไปใช้กับสื่ออื่นๆก็ได้นะครับ เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ ป้ายประกาศ ป้ายอิเล็กทรอนิกส์ ต่อมาจะกล่าวถึงเรื่องการจำแนกประเภท และการติดฉลากสารเคมี จะเป็นระบบเดียวกันทั่วโลกคือระบบ GHS GHS มีวัตถุประสงค์ให้ง่ายต่อการเข้าใจที่เหมือนกันทั่วโลก เพิ่มระดับการป้องกันเป็นแนวทางแก่การจำแนก ซึ่งสารเคมีในระบบนี้จะแบ่งได้ 2 ประเภทนะครับ 1 คือ อันตรายทางกายภาพ เช่นวัตถุระเบิด สารไวไฟ 2 คือ อันตรายทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เช่น การกัดกร่อน ความเป็นพิษต่ออวัยวะ การติดฉลากในระบบนี้นะครับ จะประกอบด้วยสัญลักษณ์ คำสัญญาณ ข้อความแสดงอันตราย องค์ประกอบโปรแกรมการสื่อสารเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีจุดประสงค์เพื่อให้แน่ใจครับว่าได้มีการประเมินอันตราย และหาแนวทางการแก้ไข จะมีองค์ประกอบของโปรแกรม 2 ฝ่ายครับ คือฝ่ายผู้ผลิต ผู้จำหน่าย ผู้นำเข้า กับฝ่ายสถานประกอบการ การบริหารการจัดการโปรแกรม การสื่อสารความปลอดภัย จะต้องมีนโยบายมีขั้นตอน มีผู้รับผิดชอบ มีความต่อเนื่องและคุณภาพ และการบันทึกข้อมูล การตรวจสอบโปรแกรมการสื่อสารความปลอดภัยนะครับ ก็มีขั้นตอนดังนี้ครับ 1. การตรวจสอบเอกสาร 2. การสัมภาษณ์พนักงาน 3. การสำรวจความปลอดภัยครับ กฎกระทรวง กฎกระทรวงว่าด้วยกำหนดมาตรฐานในการบริหาร และการจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานพุทธศักราช 2549 โดยอาศัยอำนาจในมาตรา 6 และมาตรา 103 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 กระทรวงนี้ให้บังคับใช้แก่กิจการหรือสถานประกอบการ ยกตัวอย่างเช่น การทำเหมืองแร่ การก่อสร้าง การผลิต การขนส่ง การบริการ สถานปฏิบัติการ ข้อ 2 จะว่าด้วยความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานลูกจ้าง คณะกรรมการ กรรมการ ผู้แทน หน่วยงานสถานประกอบการ หมวดที่ 1 จะเป็นบททั่วไป ข้อ 3 ให้นายจ้างจัดให้มีข้อบังคับและคู่มือความปลอดภัยในสถานประกอบการ ข้อ 4 ให้นายจ้างซึ่งมีผู้รับเหมาเข้ามาปฏิบัติงาน จัดให้มีคู่มือและข้อบังคับตามข้อ 3 ข้อ 5 ในกรณีที่นายจ้างรับลูกจ้างใหม่ ให้นายจ้างจัดอบรมลูกจ้างให้มีความรู้เกี่ยวกับข้อบังคับตามข้อ 3 ข้อ 6 ในกรณีที่นายจ้างสั่งให้ลูกจ้างไปทำงานณสถานที่อื่น ให้นายจ้างแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับอันตราย พร้อมทั้งวิธีการป้องกันอันตรายให้ลูกจ้างทราบก่อนปฏิบัติงาน ข้อ 7 ให้นายจ้างในสถานประกอบกิจการทำตามข้อ 1 ข้อ 8 ถึงข้อ 21 นะครับ จะว่าด้วยการให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานทุกระดับ ต้องมีคุณสมบัติคือ ผ่านการฝึกอบรม จบการศึกษาด้านอาชีวอนามัย เป็นหรือเคยเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ ตรวจสอบ วิเคราะห์ งานเพื่อชี้บ่งอันตราย วิเคราะห์ตรวจประเมิน แนะนำให้ลูกจ้างปฏิบัติตามข้อบังคับและคู่มือตามข้อ 3 ข้อ 22 ครับ ให้นายจ้างจัดให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานทุกระดับ ได้รับการฝึกอบรมความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานเพิ่มเติม หมวด 2 ว่าด้วยคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ ข้อ 23 สถานประกอบกิจการต้องจัดให้มีคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อม ข้อ 24 การได้มาซึ่งกรรมการให้เป็นไปตามข้อ 23 ข้อ 25 ให้คณะกรรมการมีหน้าที่พิจารณา รายงาน และเสนอแนะส่งเสริมสนับสนุน การปฏิบัติการด้านความปลอดภัย พิจารณาโครงการวางระบบ ติดตาม ประเมินผลรายงาน การปฏิบัติงานประจำปีด้านความปลอดภัยในการทำงาน ข้อ 26 กรรมการอยู่ในตำแหน่งคราวละ 2 ปี แต่อาจได้รับการแต่งตั้งหรือเลือกตั้งใหม่ได้ ข้อ 27 การประชุมของคณะกรรมการให้มีอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ข้อ 28 ให้นายจ้างจัดให้คณะกรรมการได้รับการอบรมเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ตามกฎหมาย ข้อ 29 เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายใดๆ ให้นายจ้างเรียกประชุมคณะกรรมการ รวมทั้งเสนอแนะแนวทางป้องกันแก้ไข ข้อ 30 ให้นายจ้างพิจารณาและดำเนินการตามมติหรือข้อเสนอของคณะกรรมการ ข้อ 31 นายจ้างต้องสนับสนุนและส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการ และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ข้อ 32 ให้นายจ้างเผยแพร่และปิดประกาศรายชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบของคณะกรรมการ หมวดที่ 3 ครับ กล่าวถึงเรื่องหน่วยงานความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ ข้อ 33 ให้นายจ้างในสถานประกอบกิจการจัดให้มีหน่วยงานความปลอดภัยใน 360 วัน ข้อ 34 ให้หน่วยงานความปลอดภัยมีหน้าที่ดังนี้ วางแผน จัดทำข้อเสนอ จัดทำคู่มือและมาตรฐานว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงาน กำหนดชนิดของอุปกรณ์ ส่งเสริมสนับสนุนจัดอบรม ประสานการดำเนินงาน ตรวจสอบประเมินผลด้านความปลอดภัยในการทำงาน ข้อ 35 ให้นายจ้างแต่งตั้งลูกจ้างคนหนึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัย เพื่อทำหน้าที่บังคับบัญชา และรับผิดชอบในการปฏิบัติงานของหน่วยความปลอดภัย หมวด 4 เป็นการแจ้งการส่งเอกสาร และการเก็บเอกสารหลักฐาน ข้อ 36 ให้นายจ้างแจ้งชื่อเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานตามหมวดที่ 1 ข้อ 37 ให้นายจ้างส่งรายงานผลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการทำงานต่ออธิบดีทุกๆ 3 เดือน ข้อ 38 เมื่อลูกจ้างประสบอันตราย เจ็บป่วย หรือสูญหายตามกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน ให้นายจ้างแจ้งต่ออธิบดีภายใน 15 วัน ข้อ 39 ให้นายจ้างปิดประกาศเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน ภายใน 7 วันนับแต่มีการประชุม ข้อ 40 นายจ้างต้องจัดทำสำเนาบันทึก รายงานการดำเนินงานเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 2 ปีนับแต่วันจัดทำ ข้อ 41 ให้นายจ้างส่งสำเนารายชื่อคณะกรรมการ และหน้าที่ที่รับผิดชอบต่ออธิบดีตามข้อ 32 ภายใน 15 วันนับแต่วันแต่งตั้งหรือเปลี่ยนแปลงกรรมการ
มาตรฐานการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย OHSA 18001 เป็นมาตรฐานด้านการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย จะระบุข้อกำหนดที่ต้องจัดทำและสามารถขอการรับรองได้ มาตรฐานนี้สามารถนำไปใช้งานร่วมกับมาตรฐานระบบบริหารงานอื่น ๆ ได้ เช่น มาตรฐานระบบบริหารงาน และมาตรฐานการจัดการสิ่งแวดล้อม การดำเนินการเริ่มต้นการจัดทำระบบตามมาตรฐาน OHSAS 18001 เริ่มต้นจากการทบทวนสถานะขององค์กร โดยทำการประเมินองค์กร เพื่อกำหนดรายละเอียดในการดำเนินงาน นโยบาย วัตถุประสงค์ และกระบวนการต่างๆ เทคนิคที่นำมาใช้ในการทบทวนสถานะเริ่มต้น การสำรวจ การตรวจประเมิน การตรวจ การทบทวนบันทึกและเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการเปรียบเทียบข้อมูลกับแหล่งต่างๆ กระบวนการมีดังนี้ 1. กำหนดนโยบายอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 2. การวางแผน 3. การปฏิบัติการและการนำไปใช้งาน 4. การทดสอบและการปฏิบัติการแก้ไข 5. การทบทวนโดยฝ่ายบริหาร 6. การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง กำหนดนโยบายอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เพื่อให้สอดคล้องตามข้อกำหนดของมาตรฐาน OHSAS 18001 ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรจะต้องกำหนดและอนุมัตินโยบายการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย นโยบายที่กำหนดขึ้นจะต้องอยู่ในขอบเขตของระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ทั้งนี้นโยบายจะต้องมีดังนี้ 1. เหมาะสมกับลักษณะและขนาดของความเสี่ยงทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยขององค์กร 2. แสดงถึงความมุ่งมั่นในการป้องกันการบาดเจ็บและการเจ็บป่วย รวมถึงการปรับปรุงระบบการจัดการและผลการดำเนินงานทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 3. แสดงถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินการให้สอดคล้องกับ กฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆที่เกี่ยวกับอันตรายที่มีต่ออาชีวอนามัยและความปลอดภัย 4. ใช้เป็นกรอบสำหรับการกำหนดและการทบทวนวัตถุประสงค์ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 5. จัดทำเป็นเอกสาร มีการนำไปปฏิบัติ และได้รับการดูแลรักษาเพื่อให้มีความทันสมัยกับสภาพในปัจจุบัน 6. ได้รับการสื่อสารไปยังบุคลากรทุกคนที่ทำงานภายใต้องค์กร 7. พร้อมสำหรับการแจ้งให้หน่วยงานอื่นได้รับทราบ 8. ได้รับการทบทวนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ายังคงมีความเกี่ยวข้องและเหมาะสมสำหรับองค์กรต่อไป การวางแผน 1. การระบุถึงอันตราย การประเมินความเสี่ยง และการกำหนดมาตรการควบคุม ขั้นตอนแรกของการวางแผน ระบุว่าองค์กรจะต้องมีการจัดทำและดำเนินการในส่วนของวิธีการปฏิบัติงาน ในการระบุถึงอันตราย การประเมินความเสี่ยง และการกำหนดมาตรการควบคุม โดยการจัดทำ วิธีการปฏิบัติงาน การชี้บ่งอันตราย 1. ประเภทของการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้น 2. เหตุการณ์ที่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยจากการทำงาน ความเสียหายต่อทรัพย์สิน หรือต่อสภาพแวดล้อม ในการทำงาน 3. วิธีการทำงานที่องค์กรกำหนดขึ้น การประเมินระดับความเสี่ยง ประเมินระดับของความเสี่ยงของอันตรายแต่ละรายการจะพิจารณาจากระดับของความรุนแรงของผลที่เกิดจากอันตรายนั้นๆ และโอกาสในการเกิดขึ้น โดยองค์กรจะต้องกำหนดเกณฑ์ที่จะนำมาใช้ในการประเมินทั้งระดับความรุนแรง ทั้งการบาดเจ็บ การเจ็บป่วย ความเสียหายที่มีต่อทรัพย์สินหรือต่อสภาพแวดล้อม การควบคุมความเสี่ยง จะต้องมีการวางแผนและควบคุมกิจกรรมต่างๆ รวมถึงผลิตภัณฑ์และบริการที่ทำให้เกิดหรืออาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัยของบุคลากรในองค์กร รวมถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง ข้อกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆ ขั้นตอนในการสื่อสารข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆจะประกอบด้วย 1. การกำหนดผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการรวบรวมและติดตามข้อกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 2. ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้บริหาร ในการกำหนดแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อให้สอดคล้องกับข้อกฎหมายและข้อกำหนดนั้นๆ 3. กำหนดวิธีการในการสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆ 4. จัดให้มีการฝึกอบรมในข้อกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความเข้าใจในสาระสำคัญ สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง 5. จัดให้มีผู้เชี่ยวชาญให้การปรึกษาถึงแนวทางในการดำเนินการตามข้อกฎหมาย รวมถึงจัดหาแหล่งข้อมูลสนับสนุนการดำเนินงาน โดยแหล่งข้อมูลที่สำคัญสามารถนำมาใช้ในการบ่งชี้และติดตามข้อกฎหมาย และข้อกำหนดอื่นๆ 3. วัตถุประสงค์ เป้าหมาย และโครงการการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ทำการกำหนดและทบทวนวัตถุประสงค์ องค์กรต้องคำนึงถึงข้อกฎหมายและข้อกำหนดอื่นๆ การปฏิบัติการและการนำไปใช้ การกำหนดทรัพยากร บทบาท อำนาจ หน้าที่ และความรับผิดชอบ ดูแลให้มีทรัพยากรที่จำเป็นอย่างเพียงพอสำหรับการจัดทำ การนำไปปฏิบัติ การดูแลรักษา และการปรับปรุงระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย กำหนดบทบาทและการจัดสรรหน้าที่ความรับผิดชอบ รวมถึงการมอบหมายอำนาจการตัดสินใจ เพื่อช่วยให้การจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิผล ความสามารถการฝึกอบรมและการรับรู้ 1. การระบุถึงความต้องการในการฝึกอบรมตามลักษณะงานที่รับผิดชอบ 2. การกำหนดแผนการฝึกอบรมตามที่ต้องการ 3. การตรวจสอบความถูกต้อง ความสอดคล้องตามข้อกฎหมายและข้อกำหนดขององค์กร 4. ดำเนินการฝึกอบรมตามแผนงานที่กำหนด 5. ประเมินความมีประสิทธิผลของการฝึกอบรม และมีการจัดบันทึกเกี่ยวกับการฝึกอบรมไว้อย่างเหมาะสม การสื่อสาร การมีส่วนร่วม และการให้คำปรึกษา 1. การสื่อสารภายในระหว่างหน้าที่งานและระดับงานต่างๆภายในองค์กร 2. การสื่อสารกับผู้รับจ้างช่วง และผู้มาติดต่องานกับองค์กร 3. การรับการจัดทำเอกสาร และการตอบสนองต่อการสื่อสารที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานภายนอกต่างๆ ระบบเอกสารและการควบคุมเอกสาร 1. นโยบายและวัตถุประสงค์ของระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 2. คำอธิบายเกี่ยวกับขอบเขตของระบบการจัดการชีวอนามัยและความปลอดภัย 3. คำอธิบายที่เกี่ยวกับองค์กรประกอบที่สำคัญของระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 4. เอกสารอื่นๆ รวมถึงบันทึกตามข้อกำหนดของมาตรฐานระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 5. เอกสารอื่นๆ รวมถึงบันทึกที่กำหนดขึ้นโดยองค์กรเองเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องมี เพื่อให้เกิดความมีประสิทธิผลของการวางแผน การดำเนินงาน และการควบคุมกระบวนการ การควบคุมการปฏิบัติงาน 1. การควบคุมการปฏิบัติงานที่นำมาใช้ในองค์กรและกิจกรรมต่างๆ โดยองค์กรจะต้องทำการบูรณาการมาตรการควบคุมการปฏิบัติงานเข้ากับระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัยทั้งหมด 2. การควบคุมที่เกี่ยวกับสินค้าที่จัดซื้อมารวมถึงอุปกรณ์และบริการ 3. การควบคุมที่เกี่ยวกับผู้รับจ้างช่วงและผู้มาติดต่อที่อยู่ในสถานที่ทำงาน 4. เอกสารวิธีการปฏิบัติงานที่ครอบคลุมถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่หากไม่มีเอกสารต่างๆ เหล่านี้อาจทำให้เกิดการเบี่ยงเบนไปจากนโยบาย 5. หลักเกณฑ์การปฏิบัติงานที่หากไม่มีหลักเกณฑ์ต่างๆ เหล่านี้อาจทำให้เกิดการเบี่ยงเบนไปจากนโยบาย การเตรียมความพร้อมและการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน เพื่อลดความรุนแรงของอุบัติเหตุและความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมให้เกิดน้อยที่สุด เพื่อให้เกิดความร่วมมือกันของบุคลากรในทุกระดับ มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดการประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้น เพื่อให้บุคลากรทุกคนได้รู้หน้าที่ของตนเองผ่านการฝึกซ้อมการปฏิบัติงานตามแผนฉุกเฉิน เพื่อให้เกิดการประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างหน่วยงานภายในและภายในองค์กรในการให้ความช่วยเหลือกู้ภัยและฟื้นฟู แผนฉุกเฉินควรจะประกอบด้วย 1. โครงสร้างและหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ที่เกี่ยวข้องกับแผนฉุกเฉินตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง คณะทำงานที่รับผิดชอบในการจัดการกับภาวะฉุกเฉิน 2. การระบุรายชื่อของบุคคล ตำแหน่ง และการติดต่อไว้อย่างชัดเจนในแผนฉุกเฉิน 3. ข้อมูลส่วนบริการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความสะดวกในการติดต่อประสานงานในการให้ความช่วยเหลือ 4. ข้อมูลแผนการสื่อสารทั้งภายในและภายนอกองค์กร รวมถึงสัญญาณเตือนภัยเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทันที 5. รายละเอียดขั้นตอนการทำงานในการจัดการกับแผนฉุกเฉิน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับลักษณะของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น 6. แผนการฝึกซ้อมโดยจะต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจริง การตรวจสอบและการปฏิบัติการแก้ไข การวัดและการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน องค์กรจะต้องจัดทำ นำไปปฏิบัติ และดูแลวิธีการปฏิบัติงานในการเฝ้าติดตาม และวัดผลการดำเนินงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ 1. ยืนยันการปฏิบัติงานตามแผนงานที่กำหนดและความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ 2. ความมีประสิทธิผลในการควบคุมความเสี่ยง 3. การเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของระบบ รวมถึงเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น 4. การส่งเสริมให้เกิดความตระหนักในการปฏิบัติงานตามแผนงานที่กำหนด และการควบคุมความเสี่ยงจากข้อมูลการวัดที่เกิดขึ้น 5. ทบทวนการปรับปรุงระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัยต่อไป การประเมินความสอดคล้อง การประเมินจะต้องมีการจัดทำเป็นบันทึกและมีการเก็บรักษาไว้ด้วยทั้งนั้น ความถี่ที่จะทำการประเมินจะแตกต่างกันไปตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นยังต้องมีการประเมินถึงความสอดคล้องตามข้อกำหนดของหน่วยงานหรือสถาบันที่องค์กรเป็นสมาชิกอยู่ โดยอาจจะทำการประเมินพร้อมกับการประเมินความสอดคล้องตามข้อกฎหมาย หรือแยกประเมินก็ได้ การสอบวินิจฉัยการจัดความไม่สอดคล้องตามข้อกำหนด การปฏิบัติการแก้ไขและการปฏิบัติการป้องกัน 1. พิจารณาถึงความไม่มีประสิทธิภาพของระบบการจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย รวมถึงปัจจัยอื่นๆที่อาจเป็นสาเหตุหรือมีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น 2. ระบุถึงความจำเป็นในการปฏิบัติการแก้ไข 3. ระบุถึงโอกาสในการปฏิบัติการป้องกัน 4. ระบุถึงโอกาสในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง 5. สื่อสารผลของการสอบสวนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง การควบคุมบันทึก องค์กรจะต้องมีการจัดทำและดูแลรักษาบันทึกที่จำเป็นเพื่อแสดงถึงความสอดคล้องตามข้อกำหนดของระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น องค์กรจะต้องมีการจัดทำนำไปปฏิบัติ ดูแลรักษาไว้สำหรับวิธีการปฏิบัติงานในการบ่งชี้การจัดเก็บการดูแลรักษาการนำกลับมาใช้ระยะเวลาในการจัดเก็บและการทำลายบันทึกต่างๆ โดยบันทึกต่างๆจะต้องเข้าใจได้ง่าย มีการบ่งชี้อย่างชัดเจนและสามารถสอบกลับได้ การตรวจประเมินภายใน 1. พิจารณาว่าระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มีความสอดคล้องตามแผนการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัยที่ได้กำหนดไว้ รวมถึงตามข้อกำหนดของมาตรการการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มีการนำไปปฏิบัติและดูแลรักษาระบบอย่างเหมาะสม มีประสิทธิผลในการดำเนินการให้ได้ตามนโยบายและตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด การทบทวนระบบโดยฝ่ายบริหาร 1. การตรวจระบบประเมินภายในของระบบการจัดการการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย รวมถึงความสอดคล้องตามข้อกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. ผลการดำเนินงานของการมีส่วนร่วมและการให้คำปรึกษา 3. การสื่อสารที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานต่างๆ จากภายนอกรวมถึงข้อร้องเรียนต่างๆ 4. ผลการดำเนินงานของระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 5. แนวทางในการดำเนินการเพื่อให้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด 6. สถานการณ์และความคืบหน้าของการสอบสวน การปฏิบัติการแก้ไขและการปฏิบัติการป้องกัน 7. การติดตามผลการดำเนินงานจากการทบทวนโดยฝ่ายบริหารที่ผ่านมา 8. การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์รวมถึงข้อกฎหมายหรือข้อกำหนดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 9. ข้อเสนอสำหรับการปรับปรุงระบบ จะเห็นได้ว่ามาตรฐาน OHSAS 18001 จะมุ่งเน้นที่การพัฒนาระบบการบริหารงานเพื่อการป้องกันมากกว่าการแก้ไขปัญหาทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยที่เกิดขึ้น การป้องกันนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะพนักงานขององค์กรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ขององค์กรด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งมอบ ผู้รับจ้างช่วง ลูกค้า รวมถึงผู้มาเยี่ยมชมองค์กร